สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาตำเส้นมาม่าใส่ลูกชิ้นใส่ไก่ครับผม ไก่ครับผม ตำพริกกับกระเทียมก่อนครับผม โอ้ แซ่บแท้ๆ แล้วครับผม เมนูนี้ วันหยุดครับผมมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาก็คิดอยากแนวแซ่บๆ ครับผม แต่ว่าจักสิแซ่บบ่แซ่บก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ผมคิดว่ามันต้องแซ่บ ใส่เส้นมาม่าเลยครับผม นี่ครับผม ใส่ผักกะหล่ำนำครับผม โอ้ย ล้นนั่น อันนี้ก็สิเป็นลูกชิ้นกับอกไก่ครับผม อกไก่ที่หมักไว้เหิงเติบแล้วครับผม โดดครกเลย ปรุงแบบง่ายๆ นะครับผม ผงนัวครับผม ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับผม โอ้ย
จาม
น้ำปลาร้าครับผม ขาดบ่ได้เลยนี่ น้ำปลาร้านี่ โอ้ ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับผมมื้อนี้ ใส่หลาย เลมอนครับผม เก็บอยู่สวนนี่แหละ บ่แม่นอยู่สวน อยู่หลังห้องครับผม อยากรู้ว่ามันเปรี้ยวบ่เปรี้ยวต้อง เข้าขุมตาบัดนี้ ใส่น้อยๆ เบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อนครับผม ตำครับผม บัดนี้ ยวกยวกยวกครับผม ยวกยวกยวก ยวกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม คือเป็นตาแซ่บ ยังบ่ได้กินน้ำลายแตกเลยครับผม ตาแซ่บแท้บาดนี้ ตำแบบง่ายๆ ครับผม ซิมครับผม ซิมบาดนี้ อ่ะ เลมอนจักหน่อย คือแซ่บแท้บัด เทเลยครับผมบัดนี้ เทใส่จานมันนะ อันกะจานเก่าเลยนะครับผม จานใส่เส้นมาม่านี่แหละ เบิ่งเด้อครับผมบัดนี้ โอ้ย โดด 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 ลูกชิ้นก็บ่ได้ผ่าครับผม โดดเด้งดึง เด้งดึงครับผม แซ่บอีหลีแล้วครับผม บ่ได้แม่นแซ่บอีเล่น บ่ต้องกินกับข้าวเลย มันหลายแล้ว เดี๋ยวมือครับผม นี่ครับผม หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ